แค่มา กูมาเผาศพยายเหรอ
ญาติยายไหมอ่ะ
ปู่บอกยายไม่มีญาติ
มีเขามีญาติแต่ญาติเขาไม่เอาที่ปู่บอก
ไม่เอาก็ไปวัดจะมาเผาอะไรหน้าบ้านปัญญา
จะเผาแล้วจะเผาแล้วอ่ะทหารก็ยังไม่มา
ตำรวจยิงแม่งทิ้งให้หมด
แชร์หน่อยเร็วตำรวจห้ามก็ไม่ฟังนะคะตอนนี้ราดน้ำมันแล้วจะเผาท่าเดียวเลย ไม่ฟังอะไรเลย
เอาน้ำมันราดแล้วค่ะ
ยิงยิงมัน เอ้าขัดขวางการจับกุม เกี่ยวปะวะ
พาลูกหนีตำรวจเลย
ยิงมัน
จะเผาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดอกเสียงดัง
กูกลัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูออกเซเว่นคืนไม่ได้
กูตื่นเต้นไปหรือเปล่าวะ
นิมนต์หลวงพี่นะ
เร็วๆค่ะเร็วๆเอ้ยเอาสายมาดับเพลิงทีเร็ว ตอนนี้ใครก็ได้แจ้ง แจ้งถัง เอาเอาถังดับเพลิงมาลุงชินถังดับเพลิงมาดับก่อนเร็ว ถังแดงถังแดง ได้ไปดูพ่อลูก เนี่ยเราพอพอเขาเผาแล้วเขาก็แยกย้ายกันอ่ะก็ไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมจะต้องแยกย้าย
เฮ้ยไปเอาถังมาตักน้ำเร็ว
เร็วเร็วเร็วช่วยกันดับก่อน
ถ่ายคลิปไว้หมดเลยหนีแล้ว
อ๋อนี่นะคะ แม่แม่ฟังเสียงหลานนะไม่ต้องเดินมา ดับค่ะดับ อ๋อเสร็จพิธีแล้วเหรอคะเดินกลับกัน อ๋อเสร็จแล้วอ๋อไม่ไม่อยู่รอเจอพวกตำรวจทหารก่อนเหรอคะรีบรีบไปไหนกัน ตอนนี้ดับแล้วนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลูกเชน สาดน้ำมันลูกเชน ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ พ่อแม่เรียกพ่อแม่ เรียกพ่อเลยแม่เรียกพ่อ
ใจเย็นๆมันไม่ใช่วัดค่ะมันเผาไม่ได้
ยืน ยืนเลย ไม่ใช่สำนักสงฆ์ไหมอย่างเงี้ย ยืน
ขอร้องขอร้อง นะใจเย็นนิดนึง
เขาไม่สมควรจะมา
ก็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 เข้าใจ
แล้วอยู่เอาน้ำมันมาสาดคนของเราอ่ะอุตส่าห์ไปช่วยดับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ห้ามไว้ใช่ไหม
แจ้งความดิเอาเรื่องเหมือนกัน
มา
มาสาดน้ำมันสาดเราเนี่ย
สาดไม่พอ
ดำเนินการดิ
ไฟด้วย
แล้วบอกให้จุดไฟเผาพวกกูด้วย แจ้งเลยเนี่ยตำรวจอยู่เยอะแยะไม่แจ้งเขาไปล่ะ
โทรหาผอเขตเลย ทำร้ายเจ้าพนักงานเหมือนกัน
เอาเลยเฮียกูก็ไม่ยอมเหมือนกันอ่ะ
เย็นใจเย็น
ไม่ใช่ในเมื่อเขาสาดน้ำมันได้มันก็แจ้งความได้ ตามกฎหมายเหมือนกันสิทธิ์ของเรา
ก็ใช่อันนั้นสิทธิ์ของเราแต่ตอนนี้เราใจเย็นก่อน
ผมอุตส่าห์ไม่ออกมาดูพี่สาวก็เห็นอยู่บ้านผมอยู่นี่เองอุตส่าห์ไม่ออกมายุ่งเลยนะผมอยู่ข้างในอุตส่าห์ไม่ออกมาเลย
โอ้ยเงียบปาก โอ้ย หน้าหนัก
อ้วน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 อย่าอ้วน
ไม่เอา
อ้วนอย่าอ้วนอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามก่อนว่ามีใครรู้บ้างไหมว่าลง
เป็นยายยาย
ญาติไหม
เห็นเพราะว่ามีญาติแต่ญาติแมวแต่มันก็ไม่ใช่ที่ที่มาควรเผาใช่ไหมมันไม่ใช่
ญาติเขาแถวนี้มีไหม
กูอยู่ที่กูไอ้คุยมาดูนู่นไปดูโฉนดไหม
ญาติเขาอยู่ไหน
พูดพูดจาให้มันดีๆดิ
หนูไม่รู้ว่าญาติเขามาหรือเปล่า
เฮีย
ใครอะมึงเป็นใครเป็นเจ้าของ
กูกูถ้าเหลืออดแล้วนะเนี่ย ถอดผ้าเหลืองออกมามาต่อยกูนี่มา
พี่ออดพี่ออดพี่ออด
เหลืออดเลย
อ้วนอ้วนอ้วนมาอ้วน
ผมเข้าใจไงแต่นี่คุณเจ้าที่อยู่บอกท่านเนี่ยถอดมาเลยมาเป็นบุคคลธรรมดา
กูเหลืออดแล้วกูทนพวกมึงมานานแล้วกูแต่ไม่ยุ่งไม่อะไรแล้ว
ถ้าดูเฟซนี้อยู่
ทำไมแล้วไม่อะไรพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใคร
อ้วนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมรู้ไม่มีญาติ
ผมรู้ผมไม่ผมไม่
วัดทำไมทำไมไม่ไปบอกวัดว่าศพไม่มีญาติทำไมไม่ใช้เมนเผาที่นี่เป็นวัดไหมหยุด
เผาให้ฟรียายหนูจะบอกให้
แกตั้งใจจะอยู่ที่นี่แกจะให้ฝังที่นี่
มันไม่เกี่ยวเผาแล้วเอาเอากระดูกมาไว้ก็ได้
แกบอกแกให้ฝังที่นี่พี่บอกไปฝังแล้วก็เผาซะเลยดีกว่าไหม
ไม่ใช่
ทำไม
มันเผาจุดจัด
ไปเด็กมันมีใครใครเป็นคนเอาศพมาเนี่ย
อันนี้ผมไม่
ต้องหาพวกเขาแล้ว
ส่งค่ะกลับไปแล้ว
ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะผมมาผมเห็นเขาทำอย่างนี้กันแล้ว
เสียตั้งแต่วันอังคาร
แล้วทำไมวัดมีเมนไม่เผา
รู้จักคนผู้ตายหรือไง
ก็แกมาอยู่ที่นี่ห้าปีแล้ว
เหรอแล้วพี่พักอยู่แถวนี้เหรอ
พี่ก็พี่อยู่ศาลายาแต่พี่ก็มาช่วยที่นี่อยู่แฟนพี่เป็นนายตำรวจยศผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พี่ไม่ใช่ว่า
ผมผมผมไม่รู้
วัดกินแต่ว่าพี่เห็นอะไรเป็นอะไร
ไม่สมควร
ใช่ไหม
คุณรู้ไหมว่าไม่สมควรหนึ่งเข้าใจป่ะ
เข้าใจทุกอย่างเข้าใจทุกอย่าง
คุณรู้คุณเข้าใจแต่คุณก็ยังเผา
ถ้าเราจิตเมตตา ถ้าเราจิตเมตตาผีไม่มีญาติก็ยังทำโลงศพยังนู่นนี่นั่น นี่แกตายไปแล้วอ่ะ
ใช่แต่มันมันมันก็สมควรที่ต้องไปเผาที่วัดไม่ใช่เพราะเด็กลูกเด็กเล็กแดงแถวนี้เขามี
มันมีก็มัน
มันต้องเข้าใจหนูด้วย
ตังเผาวัดก็บอกอย่าพาไปเผาที่วัดอ่ะ
อ้วนใจเย็น
ขอร้อง คุณอ่ะหยุด
อ้วนเงียบแล้วพ่อก็เงียบแล้วเมื่อผมสั่งคนผมเงียบคุณก็ต้องเงียบเหมือนกัน
เงียบเงียบเงียบหยุดแล้วไปไปแล้วก็ไปเลย
ไม่ไปที่กูพูดไปห้ามคนของคุณให้เงียบ
ไหนที่กู
ไปห้ามคนของคุณให้เงียบฝั่งนู้นแล้วมันใช่ป่ะ มันใช่เรื่องที่อยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ฝั่งนู้นก็ไปอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวฟังผมก่อนฟังผมก่อน
เราเนี่ย
ฟังผมก่อนนะ
พอแล้วพอแล้วพี่ไม่อยากคุย แล้วฝั่งนู้นเราก็อยู่ที่ของเรา
ถ้าเกิดว่าเอามาเผาอย่างเงี้ย